สวัสดีครับเพื่อนๆในการจิบกาแฟคุยดาบ วันนี้ก็ จะเที่ยงแล้วนะไม่เช้าละก็เลยเป็นกาแฟเย็นแล้วนะครับ ช่วงนี้ใกล้ปีใหม่ยุ่งมากนะครับอาทิตย์ที่แล้วก็ ไม่ได้ออก EP เนาะก็มี แฟนคลับ คนสองคนถามมาบ้างนะครับแฟนคลับนี่มีประมาณ5คน <laughs> FC มีประมาณ10เนาะ ถามมาเอ๊ะไม่เห็นมีดาบมา รีวิวให้ชมนะครับ ก็วันนี้ พอดี เอามาให้ชมนะครับมีอยู่4เล่มวันนี้นะครับอาจจะยาวนิดนึง4เล่มนี่แบ่งปันให้อีก3เล่มนะครับ ของดีทั้งนั้นเลย ก็ ใครที่เพิ่งเข้ามาก็ ทักทายสวัสดีนะครับผมเอโขไทยนะครับ ก็เป็นทั้งนักสะสมเป็นทั้งพ่อค้าเป็นทุกๆอย่างให้เธอนะครับ ใครจะมีดาบซื้อขายแลกเปลี่ยนก็โทรมาสอบถามได้ 0894998487 นะครับ หรือทางเพจเพื่อนรักดาบ วันนี้ นี่ไม่เสียเวลานะบอกพูดมาก เอาเล่มแรกก่อนเลย เห็นอยู่เนาะพอดีมันแดดมันร้อนก็เลยหลบมาแถวใต้ต้นไม้บริเวณบ้านนะครับ เล่มแรกนี่ดาบสภาพเดิมมาก ด้ามใหญ่ๆนะครับเนี่ย ก็ถือว่าเป็นของเก่านะสะสมนะ ใครจะเก็บสภาพนี้ด้วยไปบูรณะต่ออันนี้ ตัวทองแดงท้ายก็ยังอยู่นะครับ เชือกนี่เท่มากเรียกเชือกเท่เชือกเดิมสมบูรณ์เลยนะครับเป็นสายรัดคัมภีร์นะครับเนี่ย เขาเย็บไว้เนี่ยรอยเย็บมันหลุดละก็อาจจะจีวรเนาะเนี่ยอาจจะเป็นจีวรหรืออะไรยัดเข้าไป แล้วเขาเย็บไว้นะครับอันนี้มันเริ่มขาดแล้วนะครับแต่ว่ายังถือว่าสมบูรณ์นะ เป็นของเก็บ นี่เชือกสมบูรณ์เลย ฝักก็ยังมีหวายเหลืออยู่เยอะนะครับ เล่มแรก ดูความยาวหน่อย ด้ามอยู่ที่10นิ้วนะครับ โอ้ใบอย่างสวยเลย เหล็ก นี่เป็นปลายโหนกนะครับ เป็นปลายโหนก เป็นปลายโหนก ลูกน้องกัดกันแมวนะครับใบ18นิ้วนะครับ ดูเนื้อเหล็ก นี่ไม่มีสนิม ไม่มีสนิมขุมเลยเหล็ก ขึ้นเขียวเลยนะครับเนี่ย ถือว่าเหล็กสวยมากนะเล่มนี้ขัดออกมานี่งามแน่นอนไม่มีสนิมขุมเลยสนิมผิวแบบ ให้ดูอย่างนี้เห็นอยู่ สนิมผิวแบบ เป็นดาบเมืองเนาะ ปลายโหนกนี่ครับ ก็ออกจะไปทางลื้อเนาะถ้าเป็นปลายโหนกๆอย่างนี้นะครับ18นิ้ว ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับใบ สวยอยู่นะครับ18นิ้ว ปลายโหนกไปดูเล่มที่2เลยเดี๋ยวจะเสียเวลาเนาะ ถือว่าสภาพ 80% นะนี่ครับเก็บแบบนี้หรือว่าจะไปบูรณะหวายต่ออีกนิดนึงก็ได้นะครับฝัก ด้ามยังแข็งแรงอยู่นะครับฝักก็ไม่มีแตกนะครับ โอเคเล่มแรกเป็นปลายโหนก18นิ้ว เล่มที่2อันนี้ยังไม่ทำความสะอาด เล่มที่2นี่ สภาพนางฟ้าเลย ทำไมถึงเรียกสภาพนางฟ้าเนาะ คือปกติผมก็จะเรียกประมาณนี้ อันนี้เป็นเนาะตัวเนี้ยทองเหลือง หรือเงินเนี่ยน่าจะไม่แน่ใจ น่าจะเป็นเงินนะโอ้ย เขี้ยวเงินนะเนี่ย ผมนึกว่าทองเหลืองตอนแรก เนาะ ดาบเขี้ยวเงิน หวายครบด้ามทุก หวายครบทุกเส้นเลยนะครับ เนี่ยหวายด้ามเส้นเล็กครบทุกเส้นเลย เชือกก็เชือกเดิมนะครับเนี่ย หวายฝักก็ครบนี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะยังไม่ได้ลงน้ำมันลงอะไร รักเดิมแบบ เก่าๆเลยดูรักสีฝักนี่ครับ นี่รักสีฝัก หวายเดิมครบเลย ดูใบโอ้โหดูเหล็ก ลูกน้องกัดกันแมวข้างหลัง นี่เห็นไหมเห็นตัวไหมเนี่ย นี่ดูเหล็กโอ้โห สุดๆเหล็กเล่มนี้ เล่ม เนี่ยเขาเรียกสนิมผิวนิยมเลยนะครับแบบนี้ สันจั่ว เนาะ สันจั่วประมาณ8 มิล ได้มายาวอย่างนี้ใบก็งามหงายอยู่แล้วนะครับ เล่มเมื่อกี้ไม่ได้ลองว่างามหงายปะ เนาะ ถือเป็นดาบที่ทรงสวยนะราคาก็ไม่แรงนะแต่แรกผมเข้าใจว่าเป็นทองเหลือง แต่ขายเป็นราคาทองเหลืองนั่นแหละ แต่มันเป็นเงินนะครับ เนี่ย สวยมากใครสนใจก็ทักเข้ามานะครับอันนี้20 นิ้ว 20 นิ้วเท่าไหร่เนี่ยใบ หลักเมตรหาย เล่มที่2นะใบ20 นิ้วนะครับ ด้าม11 นิ้วครึ่ง เนาะอันนี้ครบอยู่เลยนะครับเนี่ย ด้ามหวายครบทุกเส้นเลยนะครับหวายแบบ นี่เส้นเล็กละเอียดมาก งานแบบนี้ราคาที่ผมขายนี่หายากแล้วนะผมบอกเลย นะ มาดูเล่มที่2ไอ้เล่มที่3เล่มเมื่อกี้งามหงายไม่ได้ลองเนาะเมื่อกี้ เล่มเมื่อกี้ อ้าวงามหงายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแค่18ดาบ18นิ้วแต่งามหงายอยู่นะครับ เล่มที่3เล่มที่3โอ้ยกาแฟจะหก <laughs> เล่มที่3นะครับ นี่ โอ้อันนี้เล่มใหญ่ นี่ สวยมากนะครับเล่มนี้ ดูหวาย นี่ หวายน่าจะมาไปทางลื้อเนาะมีอันนี้หลุดเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้เขาดุนทองเหลืองมาเดิมๆเลยนะครับเนี่ยท้ายทองเหลืองเดิมๆเนี่ย มีดุนคอทองเหลืองด้วยนะครับเนี่ย เชือกกับเชือกเดิม ฝากงานลงรัก งานพันเชือกลงรักนะครับแต่รักเก่านะเนี่ยร่อนแล้วเนี่ยรักเป็น100 ปีนะครับเนี่ยมีร่อนละปลายก็ ดุนทองเหลืองมานะครับ ถือว่าสวยมากนะด้ามใหญ่ๆเลยนี่ครับด้ามกำใหญ่ๆเลย ดูที่ปลายอะไร โอ้ นี่ ปลายบัวถ้าให้เดาน่าจะเป็นลื้อเมืองยองนะครับเล่มนี้เหล็กสวยมาก ดูหัวบัวนี้ รอยชุบคมชัดๆเลยครับ เนี่ยสวยมาก นี่ยังไม่ได้ขัดนะครับ ปลายอย่างสวยเลย อันนี้ของดีเลยนะครับของเด็ดเลยล่ะ เด็ดเด็ดเด็ดเลย ดูซิใบเท่าไหร่ ใบยาวด้วยนะครับ21 นิ้ว สัน10 มิลกว่าสันหนาด้วย สัน10 มิลกว่า ด้ามกระโตนะครับเนี่ย ราคาจับต้องได้นะไม่แพงอย่างที่คิดนะเล่มนี้ สวยเลยครับเนี่ยเป็นปลายบัวยอดนิยมแล้วก็ เหล็กดีมาก แต่นี้ไม่ได้งามหงายนะเพราะด้ามเขาแบบเขาทำมาแบบนี้เอง มันเป็นดาบที่แบบน่าจะเน้นฟันเล่มนี้ เนี่ยบัวสวยมาก เห็นไหม ลองดูใครที่ชอบก็ทักเข้ามานะครับ21 นิ้ว ด้ามประมาณ 11นะครับ โอ้งามมากเล่มนี้ เหล็กงามมากเดี๋ยว อีกเล่มหนึ่งให้เวลาเยอะหน่อยนะครับ อีกเล่มหนึ่งเป็นไฮไลท์แต่ไม่ได้ขายเล่มสุดท้ายนะครับ นี่ สวยมาก อันนี้ขายอยู่นะครับก็ทักเข้ามาด้ามใหญ่ๆเลย น่าจะเป็นลื้อเมืองยองนะครับ เหล็กสวย ปลายบัวก็ นี่หัวบัวสวยมากนะครับ ให้ดูหัวบัวเห็นไหม หัวสวยมากนะครับ โอเค เล่มที่3ก็21 นิ้วเนาะ หาฝักไม่เจอ ฝักเขาก็เดิมนะเนี่ยพันเชือกหนาแบบหนาตึ๊บมาเลยรักเป็น100 ปีเลยนะครับ ดุลทองเหลืองสวยดีเหมือนกัน ดุลทองเหลืองนะเนี่ยเห็นไหมครับเห็นรักไหม รักเก่านะเขาดุลทองเหลืองมานี่ของเดิมๆนะงานเขาแบบ พิเศษนิดนึงนะครับ ดุลทองเหลืองมา เห็นไหม21 นิ้วนะครับสวยมากเล่มนี้ เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่ง ขอแห้ง มาดูไฮไลท์ของ EP นี้นะครับ ดาบที่หาชมได้ยากมาก เล่มนี้เลย ที่ รีวิวไปแล้วนะครับ อันนี้มันยาวเนาะต้องให้ขยับพื้นที่หน่อย ดูฝักเขา ฝักนี่เดิมนะนี่รักแบบนี้รัก200 ปีนะ หลุดละ เฮ้ยเดี๋ยวหลุดมือ รัก200 ปีนะ ดาบล้านช้างนะครับหลวงพระบางหรือดาบลาวหลวงพระบางจะหามีฝักครบนี่ยากนะเนี่ยมีทั้งฝักมีทั้งเชือกนะครับ นี่ ดุลเงินนะครับเล่มนี้ไม่ได้ขายนะ ให้ชมเฉยๆนะครับ ดูคอเงิน เนี่ยให้ดูแบบเยอะๆหน่อย โอ้ยเริ่มเมื่อย อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะ ครับ ลายสวยมากถือว่าสมบูรณ์มากเลยนะครับ บัวท้ายก็ใหญ่ๆเลยนะครับ บัวท้าย1 2 3 1 2 3 4 ชั้นนะครับบัวท้ายเนี่ย4 ชั้น เนาะก็มีชำรุดบ้างตรงนี้มันบุบไปหน่อย ไม่ต้องบูรณะก็ได้แบบเก็บของเก่าเนาะมันก็มีตำหนิบ้างจะ ไป 100% หมดเลยก็ไม่ได้ดูนะครับ กลางนี่เป็นหน้าการนะหน้าการ รูปหน้าการต้องเดี๋ยวจะถ่ายเพิ่มเติมให้ดูนะครับเป็นหน้าการแต่ไม่แน่ใจว่าคาบอะไรคาบนาคมั้ง เนี่ยคนโบราณนี่ยอมรับใจจริงๆนะโหทำได้สวยมากนะครับ โคตรสวยเลยนะครับ เล่มนี้เงินไม่มีฉีกเลยนะถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ งานเงินไม่มีฉีกเลย มาดูใบดาบนี่ก็ยังไม่ได้ขัดอันนี้ให้ดูสภาพเดิมๆเลยนะครับยังไม่ได้ขัดสักเล่มเลย ดูใบดาบ มันก็จะมืดๆนิดนึงเนาะเพราะว่าอยู่ใต้ต้นไม้มันร้อนจะไปอยู่กลางแดดก็ไม่ใช่นะครับ ใบดาบสวยมากโค้งสวยมากเลยเล่มนี้นะครับเนี่ย ดูประมาณนี้ โค้งสวยมาก มีร่องเล็กๆนะมีร่องเลือดเล็กๆจะเห็นร่องเลือดอยู่เห็นไหมเนี่ยมีร่องเลือดเดี๋ยวขัดแล้วจะให้รับชมอีกทีหนึ่งนะครับ มีร่องเลือด เนี่ยใบสมบูรณ์มากนะครับ ก็มีกระบังด้วยกระบังเงิน ใบเท่าไหร่เอ่ย ใบ25นิ้วกว่า สันจัว ประมาณ13มิลนะครับ เนี่ยสันจั่วประมาณ13มิล ดาบล้านช้างนะครับงามหงายอยู่แล้วทุกเล่มนะครับ เป็นเสน่ห์เนาะเนี่ย ดาบ สวดทรงองค์เอวเขาถือว่าสวยงามมากนะดาบล้านช้างเนี่ย เขามี ภูมิปัญญาในการตีดาบที่ดีมากนะครับ ดาบค่อนข้างทำได้ยาวแล้วก็สวยในสมัยนั้นเนาะ ก็ให้ชมไม่รู้จะพูดอะไรละ <laughs> สวยจนสะกดใจนะครับ นี่ให้ชมได้หลายมุมเนาะ วันนี้ไม่ได้พูดอะไรเยอะมากเนาะรู้สึก เพลียๆเมื่อวานก็ขับรถมาจากกรุงเทพเนาะรีบมาก็มาทำ EP ให้รับชม ช่วงนี้ก็ เรามัดระวังนิดนึงนะครับของ ทำเก่าออกมาขายเยอะ ของดีเนี่ยผมพูดตรงๆเลยของดีของที่มันแท้ 100% เนี่ยมันไม่มีหลุดออกมาหรอกหมายถึงว่า หลุดในราคาที่หลุดอะไรเงี้ยอย่าไปหวังฟุกเลยครับส่วนมากจะจุกทุกคนนะครับถ้าหวังฟุก คนขายก็พยายามบอกหน่อยครับบางทีแกล้งมึนไม่บอกใหม่เก่าอะไรคนซื้อไปก็มีปัญหานะครับผิดใจกันเปล่าๆ โอเคครับแล้วยิ่งพวกที่แอบขายนะครับ หมายถึงว่าแอบขายแล้วไม่อยากให้ใครรับรู้อันนั้นก็ระวังดีๆหน่อยนะครับ เพราะเขาจะมีการใช้คำพูดยั่วยวนให้เราซื้ออยู่ <laughs> โอเคเนาะ EP นี้ก็ประมาณนี้ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเอโขไทยก็ จะหาดาบสวยๆมาให้รับชมนะครับหนึ่งคนชมก็ยังทำให้ดูนะครับ มีอะไรก็ ทักทายพูดคุยกันนะครับกดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยแล้วกันมีปุ่มอะไรก็กดไปนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็น เนาะสวยมากหลวงพระบางด้ามกี่นิ้วเนี่ยเมื่อกี้วัดให้หรือยัง ด้ามยาว11นิ้วถึงท้ายบัวนะครับ ด้าม11นิ้วถึงท้ายบัวยาวรวมฝักก็ น่าจะอยู่ที่ ยาวรวมฝัก โอ้ย ยาวรวมฝักอยู่ที่38นิ้วนะครับ ก็เป็นดาบล้านช้างอีกเล่มหนึ่งนะครับของวงการพูดได้เลยว่าที่ สวยงามสมบูรณ์มากนะครับ งานเงินก็โอ้โหงานชั้นครูนะอย่างเงี้ยครับ ถือว่างานชั้นครูสมัยโบราณเลย นะครับเป็นดาบที่ ทรงคุณค่าอีกเล่มหนึ่งโอเควันนี้ก็สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ทักทายมาพูดคุยกันนะครับ3เล่ม ที่ลงไปเมื่อกี้ใครสนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะครับทางเพจเพื่อนรักดาบ พิมพ์คำว่าเพื่อนแล้วก็รอเรือไม้หันอากาศกอไก่ สอฤาษีกรันแล้วก็ดาบนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงขายนะครับ ก็บางคนก็มาผ่านไปหมดหรือยังบางทีมันอยู่แค่วันสองวันเนาะบางทีอาจจะวันเดียวไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็ต้องไวนิดนึงสวัสดีครับ